ห้ามพลาดนะคะ ใครที่มีปัญหาฝ้าชัด หน้าแห้ง หน้าแก่ รู้สึกว่ามันแก่ก่อนวัยเสียเหลือเกิน ห้ามพลาดกับคลิปนี้ค่ะ กับ หก ผลเสียนะคะ ที่เกิดจากการดื่มน้ำไม่เพียงพอ หลายคนทราบอยู่แล้วว่าน้ำดื่มเนี่ยส่งผลต่อผิว แล้วก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น เปล่งปลั่งขึ้น แต่เวลาที่เราขาดน้ำหรือว่าดื่มไม่พอ สัญญาณต่อผิวมันมานะคะ กับ หก ผลเสียตรงนี้ที่ดูได้ง่ายๆเลยว่าเราดื่มน้ำไม่พอต้องรีบปรับพฤติกรรมต้องรีบดื่มน้ำให้มากขึ้นเลย กับข้อแรกค่ะก็คือผิวแห้ง อันนี้จะเห็นชัดเลยว่าการดื่มน้ำไม่พอผิวมาละเริ่มแห้งแล้ว ข้อที่สองนะคะ ริ้วรอยมา ไม่ว่าร่องลึกต่างๆ ตีนกาต่างๆ ก็ตามมาจากการที่เราผิวแห้งนั่นเองสามนะคะ ก็เกิดริมฝีปากเนี่ยลอกเลยเป็นขุยเลย ก็จะเกิดจากการที่เราเหมือนกับที่เขาบอกว่าปากแห้งนะคะ ปากแห้งเราก็เลียปากยิ่งแตกยิ่งเป็นขุย ก็เกิดจากการดื่มน้ำไม่พอนั่นเอง ข้อที่สี่ค่ะ ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า อ่า อันนี้อาการมาหลังจากหน้าแห้งๆแล้ว พอทาไปปุ๊บเป็นคราบเลย มันไม่ซึมมันไม่ลงนี่แหละค่ะ สัญญาณเตือนละว่าคุณดื่มน้ำไม่พอข้อที่ห้านะคะ สิว อ่า ต้องบอกก่อนเลยใครที่บอกว่าสิวจะเกิดเฉพาะผิวมันไม่ใช่ละ คุณเนี่ยดื่มน้ำไม่พอจะเกิดอาการที่ร้อนในอยู่ข้างใน เพราะอาการร้อนในคืออาการอักเสบอย่างหนึ่ง เช่นอะไรบ้าง เจ็บคอ เจ็บคอแล้วเกิดอาการอักเสบขี้ตรงขี้ตามาหมดนะคะ รวมไปถึงสิวมันก็ปูดด้วยทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรีบทำก็คือการลดความร้อนในร่างกาย ไม่ว่าจะกินฟ้าทลายโจร กินอ่าผักผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ ก็จะช่วยได้ ดื่มน้ำเยอะๆก็จะช่วยได้ ทำให้สิวต่างๆ พวกอักเสบเนี่ยมันยุบลงได้ด้วยค่ะ ข้อต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่หกนะคะ นั่นก็คือการที่เรามีฝ้า ฝ้ามันชัดขึ้นเข้มขึ้น อันนี้ก็เป็นสัญญาณเช่นกันว่าผิวคุณเสียละจากการที่ดื่มน้ำน้อยเกินไป เพราะว่าผิวแห้งพอออกไปเจอแดดที่มันเปรี้ยงๆเข้ามาสู่ผิว กรอบเลยคราวนี้ฝ้าที่มีลางๆจางๆก็จะชัดขึ้นด้วยจากการที่ผิวแห้ง ดังนั้นการปรับพฤติกรรมนะคะ จะทำอย่างไรให้ดื่มน้ำได้เพียงพอพอสัญญาณมาแล้วเราต้องรู้ว่าวันหนึ่งเราต้องดื่มให้ได้ สองถึงสาม ลิตร จึงจะเพียงพอให้ช่วยดีท็อกซ์ของเสียออกไป ให้ผิวเราชุ่มชื้น ให้เกิดระบบไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น อย่างเกดเองนะคะ สองถึงสาม ลิตรเนี่ย เราก็วัดกันง่ายๆ อย่างบางคนกินแล้วพกกันเป็นขวดๆแบบนี้ เกดก็พกกันเป็นขวดนะคะแล้วก็ขวดหนึ่งบางทีก็มี ห้าร้อยมิลลิลิตร บ้าง หกร้อยมิลลิลิตร บ้าง เราก็รู้เลยถ้า ห้าร้อย ก็คือครึ่งลิตรนะคะ เราก็จะต้องดื่มกี่ขวดคูณกันไปค่ะ ถ้าคุณต้องการดื่ม สอง ลิตร ก็แสดงว่านี่ ห้าร้อย สี่ ขวดก็จะได้ สอง ลิตรนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยพกกันแบบนี้เลยขวดใหญ่บึ้ม หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็กิน สอง ขวดก็เท่ากับ สาม ลิตร แบบนี้ค่ะ ก็คือวิธีการที่เราจะต้องดูมีการตวง มีการรู้ว่าเราอ่ะดื่มไปเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยไม่ได้วัดเลย อ่าดื่มดื่มจิบจิบดูจากหลอดบ้าง ไปข้างนอกจิบนิดเดียวอันเนี้ยจะไม่เพียงพอสัญญาณที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งกับร่างกายของเราก็คือการปัสสาวะออกมาแล้วมันเหลืองเกินไป แสดงว่าคุณก็ดื่มน้ำน้อย เริ่มเจ็บคอมีกลิ่นปาก อ่า มีกลิ่นปากอันนี้ก็ใช่ด้วยนะคะ เพราะว่าเกิดอาการร้อนใน และร้อนในมันจะนำพามาซึ่งอาการอักเสบที่เกดบอกว่าจะเกิดสิวด้วย ดังนั้นปรับเลยนะคะ กับพฤติกรรมต่างๆที่จะเกิดผิวก่อนที่ผิวเราจะเสีย ดื่มน้ำให้มาก แล้วก็อย่าลืมค่ะตรงนี้เนี่ยสำคัญก็คือการที่เราบำรุงดูแลผิวจากภายในด้วย แล้วก็มาดูแลสู่ภายนอก ส่วนภายนอกถ้าใครเนี่ยกำลังมีปัญหากลุ้มใจเลยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำสิวด้วย แล้วก็หน้าที่มันแพ้ง่ายจะใช้อะไรดีกับเรื่องของฝ้า วันนี้เกดแนะนำนะคะ เป็นชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ที่มีด้วยกัน สาม ชิ้น สาม ขั้นตอน กับตัวแรกเลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ แล้วก็ไม่กัดลอกด้วย ไม่มีสารแรง ไม่มีสเตียรอยด์ รวมไปถึงในเรื่องของการที่ลดฝ้าแล้วเขาจะเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น เปล่งปลั่งขึ้น ลดริ้วรอยด้วย เกดเองวัย สี่สิบหก ย่าง สี่สิบเจ็ด บอกเลยตัวเนี้ยตัวช่วยเด็ดของเกดเลย ที่ทำให้ผิวกระชับขึ้น แล้วก็หน้าขาวก็จ่างใสขึ้น ฝ้าจางลง ลูกค้า confirm ด้วยนะคะ ซื้อซ้ำกันมา วันนี้ก็มีออเดอร์ซื้อซ้ำ เขาจะซื้อทีละทีละสามขวดค่ะ เป็นออเดอร์จากต่างจังหวัดนะคะ ก็แนะนำกันเลยว่าตัวเนี้ยเด็ดจริงๆ และอย่าลืมกันแดดนะคะ ต้องใช้คู่กันด้วย แล้วก็มีสบู่ค่ะ ที่เราแนะนำเป็นชุดดูแลฝ้าของ KETHY ทักเข้ามาได้นะคะ